แมวมาหน่อย อือเอาดีเงินรางวัลสามร้อยแล้วทุกคน กลับมาแล้วนะ อือทุกคนดูมาดูเอาแตกอีกแล้วซูชิอะไรครับซูชิได้ไหมซูชิอือเงินรางวัลก้อนโตทุกคนยังเหลือ free spin อีกหกครั้งเป็นยังไงล่ะทุกคนเห็นฝีมือพี่แม็กยัง
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงนะครับ เด็กๆห้ามทำตามเด็ดขาดนะฮะ
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่แม็กซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดกันอีกแล้วนะ อ่า กับค่ายูฟ่าหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับทุกคน ก็วันนี้ก็อยู่กับเกมแมวนำโชคนะครับผมหรือ Lucky Neko นั่นเอง จริงๆแล้วเกมนี้เอาจริงๆพี่แม็กไม่เคยเล่นเลยนะทุกคน แต่เห็นเขาว่ามันแตกง่ายนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยดีกว่านะครับ <laughs> ดัดเสียงทำไมเนี่ย เออ ตามนั้นเลยนะทุกคน เมื่อกี้ไปนั่งลองอ่านกฎมาแล้วนะ ไม่เข้าหัวเลย เออ ยังไงล่ะ งั้นเริ่ม ในตอนแรกอะ่ะ กดไปมันก็ไม่เข้าหรอกนะทุกคน ให้เราเลือกเบ็ดต่ำไว้ก่อนเลย งั้นพี่แม็กจะเริ่มที่สิบ สิบสองแล้วกัน กดไปก่อนหนึ่งทีน้องแมว เอ้ย โอ้โห มาถึงได้อยู่นะ คุ้มทุนปะเนี่ย ไม่คุ้ม ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกนะทุกคน ทีนี้ วันนี้เราเริ่มที่ทุนห้าร้อยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปให้ถึงหนึ่งพันนะทุกคน เรามาดูว่าพี่แม็กจะทำได้ไหมนะ ช่วงนี้แบบ อาพับโชคมากเลยนะทุกคน พี่แม็กว่าเดี๋ยวพี่แม็กเริ่มซื้อ feature เลยดีกว่าวะเออ ขออีกตัวหนึ่งได้ไหม scatter scatter เฮ้ย เฮ้ย scatter สี่ตัวทุกคน เออ น้องแมว มันคืออะไรเนี่ย น้องแมว คูณหกแล้ว คูณสิบ เฮ้ย เราไม่ต้องกดสุ่มคูณเองเหรอ ไม่ต้องกดสุ่มคูณเองใช่ปะเกมเนี้ย เออ มาดูนะ ขอคูณอีกหน่อยได้ปะเอ้ย คูณสิบแปด คูณยี่สิบแล้ว อะไรเนี่ย มันต้องกดอะไรไหมเนี่ย ไม่ต้องกดใช่ปะเออ มาดิครับ มาดิ ดึงดึง ดึงดึง เสียงดึงดึงมาก่อนเลย ยังไงยังไงเนี่ย คูณยี่สิบสี่ เอาดิ เหลือคูณขั้นสุดท้ายแล้ว เหลืออีกหนึ่งตัว เสียงหัวใจเต้นตุบๆหัวใจเต้นตุบๆนี่ก้อนโตแล้วเหรอก้อนโตแล้วเหรอ เฮ้ย มันดูยังไงครับเกมนี้นะมันดูยังไง เดี๋ยวนี้ เกมน้องแมวนี่จะเป็นเกมที่เรารักหรือเปล่านะทุกคนต้องมาดูกัน มาช่วยกันลุ้นแล้ว หมุนฟรีครั้งสุดท้าย เฮ้ย มาว่ะ อืม เดี๋ยวนะเราเปิดไปทุนสามร้อย ไม่คุ้มทุนนะทุกคน ยังไงดีครับเนี่ยถ้าซื้อ feature อีกทีหนึ่งคงไม่ได้การแน่ๆ spin ไปก่อน ไปอีกทีนึง ขออีกทีนึงแล้วกัน กดมายังไม่เจออะไร รอบนี้แหละขอ max เถอะ ยี่สิบ โอ้โห ขออีกทีนึง โอ้โห เอาอีกแล้ว เท่าทวีคูณ เบ็ดร้อยไปเลย อือหือ ไม่ได้จริงอ่ะทุกคน อือหือ ขออีกทีนึงเถอะ อือหือยากจริงๆนะทุกคน มาดูกัน เฮ้ย ตอนนี้เหลือ แปดทุนเราเหลือแปดสิบแล้วทุกคน เอาใหม่นะเอาใหม่นะ ต่อเนื่อง เออ scatter อีกตัวเดียว ขอพี่แม็กเถอะพี่แม็กเถอะ เข้า free spin เถอะลูก อืม อีกหนึ่งตัวหัวใจเต้นตุบๆเออ เข้า free spin เป็นยังไงอ่ะ เห็นฝีมือพี่แม็กหรือยังใช่ปะเนี่ยใช่ฝีมือพี่ปะเนี่ย ฟรีสไอ feature รอบที่แล้วแบบมันหมุนว่าวหมดเลยนะแล้วมันขึ้นแต่ตัวคูณนะทุกคน เข้ามาหน่อยเถอะ เออคูณหกสวย เฮ้ยรอบนี้เรา bet สิบเลยนะทุกคน เอาดิ น้องแมวมาหน่อย อืม เอาดิเงินรางวัลสามร้อยแล้วทุกคน กลับมาแล้วนะ อืมทุกคนดูรางวัลดูเอาแตกอีกแล้วซูชิอะไรครับ ซูชิอีกได้ไหม ซูชิอืมเงินรางวัลก้อนโตทุกคนยังเหลือ free spin อีกหกครั้งเป็นยังไงล่ะทุกคนเห็นฝีมือพี่แม็กยัง อืมเลขหมุน ซุปเปอร์แม็ก มาดิฮะ อืมคูณสิบแปดแล้วเหลือหมุนฟรีสิบสี่ครั้งเอ้ยสี่ครั้ง สิบสี่ครั้งมันเยอะไปปะเนี่ย เออ เหลือสองครั้งสุดท้ายมาหน่อย ซูชิ ซูชิเถอะเออ ซูชิหน้าไข่ปลาตอนนี้คูณยี่สิบสองแล้วทุกคน อืมขอให้แตกอะไรก็ได้อะไรมาก็เอาตอนนี้ A B C D E F G ครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้ว อืมวาย มาแล้วครับทุกคน เอาดีเงินรางวัลรวมเจ็ดร้อย อืม เมื่อกี้ก็อยู่อยู่ดีๆก็เข้าฟีเจอร์ซะงั้นนะ ไป หนึ่งพันของเราคือเป้าหมายนะทุกคน ไปอีกรอบหนึ่ง มาดีครับมาดีครับ ยังไงก็ฝากติดตามให้กำลังใจห้องพี่แม็กด้วยนะ ตอนนี้เราก็หมุนๆไปก่อนนะทุกคนเคมา คูณสี่ <laughs> เสียงแมวเงี้ยวๆนี่น่ารักจริงๆนะเกมนี้ทุกคน เล่นเพลินมากเลยนะ เอายังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวยังไงพี่แม็กจะมีกิจกรรมมาให้ร่วมเล่นกันในอนาคตนะทุกคน สี่ ห้า สี่ที่หกนี่แหละ หก เออเข้าเลย ไป ขออีกตัวสวยๆสเก็ตสเก็ตอืม scatter สี่แล้วไป เออ โอ้โหสวย แต่ไปก่อนเลยดอกแรกอืม โอ้โหมาถึงเงินรางวัลก้อนโตเลยทุกคน มาดีมาดี ดีใจที่สุดนะทุกคนตอนแตกอะ เอาดีครับ ยังไงเหลือยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องพี่แม็กกันด้วยนะทุกคนจะมีคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆเลยนะ เหลือเจ็ดครั้งแล้วคนดูสนุกแต่พี่แม็กเจ็บตัวนะทุกคน เออ เอาไงดีครับ ตอนนี้คูณยี่สิบแล้วทุกคน มาดีมาดียาวๆ เมื่อกี้เรากดไปหกร้อยนะตอนนี้กลับมาห้าร้อยแล้วทุกคน เอาเดียวดิ เหลือห้าครั้งสุดท้ายขอแตกอีกสักสองครั้งพอ สี่แล้ว ติดติดหน่อย เออ มาหน่อย สองครั้งสุดท้ายเออ อืม ครั้งเดียว หนึ่งครั้งสุดท้าย เออซูชิ อืม บวกให้พี่แม็กหน่อย หมุนวีครั้งสุดท้าย เอ้ยซูชิสี่ตัวบวกอีกร้อยหนึ่งโอ้โห ตัวคิวเฮ้ยยาวๆยาวๆรอบนี้ขอเถอะ ขอเถอะจะได้จบจะได้จบจะจบเลยไหม อืม หมดแล้ว เออบวกมาร้อยหนึ่งแล้วทุกคน อืม เออ scatter scatter สามตัวแล้วต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง อืมเข้า free spin bet สิบสองทุกคน มาดีครับ มาดีครับ อืม เออ ถึงเวลาไปกันแล้วทุกคน รอบนี้ยังไงก็ได้แล้วนะทุกคนขึ้นหนึ่งพันแล้วอย่างที่พี่แม็กพูดเลยเป็นไงล่ะ เออ ขึ้นอยู่แล้วไม่ต้องห่วง โอ้โหขอหน่อย เพิ่งคูณหกเองเหลือห้าครั้งแล้วหรอ free spin เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเจ้าแมว เอาหน่อย เออคูณแปด อืม เออพัดมาต่อเนื่อง ต่อเนื่อง เอ้ย เออเค โอ้ยเหลือของสุดท้ายแล้วขอพี่แม็กเถอะจะได้จบจะได้จบจะจบไหม จะจบไหมหนึ่งครั้งสุดท้ายหนึ่งครั้งสุดท้ายสุดท้ายแล้วเอ้ยซูชิคูณสิบหก เออสวยอย่างนั้น เสียงไปหมดแล้วนะ สวยว่ะเอาดี เรียบร้อย เรียบร้อยนะทุกคน โอ้โห โอเคยังไงก็ วันนี้เดี๋ยวยังไงพี่แม็กซ่า พี่แม็กซ่าไปก่อนแล้วกันนะทุกคน อ่า เราควรหนีนะทุกคนเอาจริงๆก็คือ เอาเท่าที่ได้นะทุกคน อย่าฝืนๆมากนะ แล้วก็เราตั้งเป้าอะไรไว้อย่าให้มันลบไปจากทุนเรานะทุกคนยังไงก็ อ่า มีสติกันนะทุกคน แล้วก็เอาไว้เจอกับพี่แม็กใหม่นะ แล้วก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะ เดี๋ยวยังไงพี่แม็กจะมีกิจกรรมมาให้ทุกคนเล่นกันนะทุกคน อ่าสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวบ๊ายบาย ไปก่อนแล้วกันนะ